ซึ่งวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ทยอยเดินทางเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อที่จะถ่ายรูปติดบัตรแล้วก็รวมตัวกันก่อนที่จะเดินทางเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้าทำหน้าที่นะคะติดตามจากคุณอัชราโพสีค่ะรายงานสดเข้ามาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะขณะที่นายกรัฐมนตรีเพียงทักทายสื่อมวลชนเท่านั้นนะคะไม่ได้ตอบในประเด็นใดๆนะคะส่วนรัฐมนตรีส่วนใหญ่เองก็บอกว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่นะคะแม้ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหน้าใหม่แต่ก็พร้อมที่จะทำงานตามนโยบายของแต่ละพรรคการเมืองค่ะ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะเข้าทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีค่ะขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าและตลอดช่วงเช้าก็มีรัฐมนตรีใหม่ทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อถ่ายรูปติดบัตรและก็รวมตัวกันก่อนที่จะเดินทางไปพร้อมกันเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนทำหน้าที่ค่ะ นายกรัฐมนตรีมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะทักทายสวัสดีกับนักข่าวนะคะแต่ก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆหรือว่าตอบประเด็นการเมืองใดนะคะเช่นเดียวกับรัฐมนตรีใหม่หลายคนค่ะอย่างเช่นนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมยืนยันพร้อมทำหน้าที่ค่ะโดยเฉพาะนโยบายของพรรคและนโยบายที่สอดคล้องกับกระทรวงอื่นเพื่อเติมเงินในกระเป๋าให้แต่ละครอบครัวค่ะพร้อมต่อยอดโครงการของรัฐบาลเก่าค่ะโดยจะศึกษาของเก่าที่เคยทำเอาไว้หากเป็นแนวทางที่ดีก็จะนำมาต่อยอดต่อไปค่ะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าทำเนียบรัฐบาลค่ะใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสบอกกับสื่อมวลชนค่ะว่ารู้สึกเฉยๆกับการกลับเข้าทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ในส่วนของรัฐมนตรีทั้งแปดคนของพรรคภูมิใจไทยค่ะนัดรวมตัวกันที่ห้องทำงานของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ตึกบัญชาการนะคะโดยนางสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมก็บอกค่ะว่าไม่หนักใจค่ะกับการทำงานในกระทรวงและก็ดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศพัฒนาเยาวชนนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกสั้นๆนะคะว่าก็พร้อมที่จะทำงานตามนโยบายค่ะ
ออกขวาไปออกขวาไปครับ
ค่ะและหลังจากเสร็จสิ้นการถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้าทำหน้าที่นะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐมนตรีอีกทั้งสามสิบสามคนนะคะจะเดินทางกลับมายังทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะถ่ายรูปหมู่รวมกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ละค่ะจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการหลังรับหน้าที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ